วาระแห่งชาติ
มันต้องเป็นอยู่ตั้งนานแล้วครับ
ไหม
มันก็เป็นนะฮะเขาก็ยอมรับนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วอ่ะ
มันต้องประกาศ แต่ผมไปเห็นค่อยมีรัฐบาลไหนเอาจริงเอาจัง
ว่ารัฐบาลแต่ละชุดเข้ามานึกว่าเก่ง
อืม
ก็ต่างคนต่างทำ
ฮะ
ไอ้ที่คนอื่นทำมาแล้วจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ยอมรับต่อไปไม่ขยายต่อ
อืม
เองฉันมาของเองโยนทิ้งหมดผิดหมด
ครับ
แต่ไม่ว่ายุทธศาสตร์นั้นจะดีหรือไม่ดีเวลาดำเนินต่อเนื่องไปสักพัก แล้วเราทำการวิเคราะห์เราจะทราบจุดอ่อนจุดแข็งเองแล้วเราสามารถปรับได้เอง
ครับ อืม
คือต้องปล่อยให้ข้าราชการประจำมืออาชีพ
ฮะ
นักการเมืองอย่าอวดรู้ตอนนี้ปตรงกันข้ามนักการเมืองมาอวดรู้ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เข้ามามีอำนาจแค่ไม่กี่เดือนก็สั่งข้าราชการประจำต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ฮะ ฮะ ครับ
ซึ่งข้าราชการประจำเขาก็มองด้วยความสมเพช
ฮะ
แล้วก็เดินผิดทางมาโดยตลอด
ครับผมเห็นในสภาก็ไม่ค่อยเห็นพูดกันนะปกติแล้วเนี่ยเหตุการณ์ลักษณะ มีการก่อเหตุกันบ่อยๆเนี่ย เปิดสภาก็น่าจะมีเรื่องเอาเรื่องนี้เข้ากระทู้กัน
ครับครับ
ทำไมเขาไม่พูดกันนะ
แหมผมไม่ใช่สสถามผมไม่ได้ละ
แต่ทำไม พอเหตุการณ์อย่างการระหว่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับการแก้ไขปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราควรจะคุยเรื่องไหนมากกว่ากัน
รัฐธรรมนูญเนี่ยปัจจุบันไม่ใช่ปัญหาเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ
รัฐธรรมนูญเป็นปัญหาของไอ้ผู้ร้ายทักษิณเท่านั้นเองที่มันกลับมาไม่ได้และมาคุมองค์กรอิสระไม่ได้ฉะนั้นต่อประเทศชาติรัฐธรรมนูญปี50ไม่ใช่ปัญหารัฐบาลนี้ก็มาจากรัฐบาลฉบับรัฐธรรมนูญฉบับนั้นน่ะ
ครับ ครับ
แล้วจะไปด่าว่าได้ยังไงแต่ปัญหาภาคใต้เป็นปัญหาใหญ่หลวงของชาติ
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตยของประเทศโดยตรงให้มันเทียบกันไม่ได้
อ่า อ่า
แต่นี้ว่าพอมามองในแง่ผลประโยชน์ส่วนตัว เขาก็มองรัฐธรรมนูญก่อนเพราะว่ามันเกี่ยวข้องประโยชน์ส่วนตัวของไอ้ผู้ร้าย
อืม ครับ
แต่ถ้ามองในแง่ประเทศชาติรัฐธรรมนูญไม่ใช่ปัญหาเลยไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาพูดเลย
ฮะ
แต่เรื่องภาคใต้เป็นเรื่องใหญ่มากครับ
ครับแล้วทำไมเราก็ยังสงสัยผมเนี่ยผมติดใจอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะทำไม ดูเหมือนว่าทุกฝ่ายจะให้เหตุการณ์การนำเสนอข่าวอะไรมันจะเหมือนทำให้ประชาชนดูเหมือนเหตุการณ์ธรรมดาธรรมดาเหมือนกับพอถึง
ชิน
ฤดูกาลสงกรานต์ทีก็จะมีการตายกัน
ชินครับ
อะไรอย่างนั้น
อีกอย่างนึงคือมันไกลตัว
อืม
ที่สำคัญที่สุดในสภายังไม่รู้เรื่องการก่อการร้าย
อืม
ที่ผมบอกชัดเจนไม่รู้เรื่องก็เพราะว่าเขามีอนุกรรมาธิการติดตามสถานการณ์ภาคใต้ในสภานะฮะ
ครับ
แต่ไม่มีกรรมาธิการ ศึกษาสถานการณ์การก่อการร้าย
อืม
ในประเทศไทย
ครับ
การก่อร้ายในประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะภาคใต้ ไอ้กลุ่มก่อไว้ระหว่างประเทศที่เคลื่อนไหวกันพยัคฆ์ทมิฬอีแรมบ้างกลุ่มเชเชนบ้างที่มาซื้ออาวุธในประเทศไทย
อืม
กลุ่มแบ่งแยกดินแดนโมโรอาบูซายาฟ
ครับ
พวก แบ่งแยกแดนอินโดนีเซียใช้ประเทศไทยเป็นสวรรค์ในการที่เป็น safe house
ฮะ
แล้วก็จัดหาแหล่งวัตถุดิบต่างๆไปก่อการร้ายในประเทศของตัวเอง
ครับ
พวกนี้มาอยู่ในประเทศไทยพยัคฆ์ทมิฬอีแรมถึงขนาดมาตั้งค่ายฝึกที่จังหวัดภูเก็ต
ฮะ อืม
แล้วก็มาตั้งโรงงานต่อเรือดำน้ำ
ครับ
เรือดำน้ำขนาดเล็กนั่งคนเดียว กว้าง50เซนยาวเมตร90ไปชนเรือของรัฐบาล
อืม
แต่กรณีโรงงานนี้ถูกทลายโดยพลเอกสุรยุทธ์
อืม
ในสมัยรัฐบาล รัฐบาลคุณชวน
ครับ
ก็โดยเอกอัครทูตศรีลังกามาติดต่อกับกองทัพบกให้ไปทลายโรงงานนี้
อืม อืม
ใช่ไหมฮะคือเราเนี่ยไปมองคือภาคใต้มันตายกันก็ไปบ้าแต่ภาคใต้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันไอ้ concept เกี่ยวกับเรื่อง การก่อการร้ายในประเทศไทยเนี่ยไม่มีคนศึกษา
ความมั่นคงโดยรวม อืม
เพราะภาพรวมไม่มีคนศึกษาไปดูแต่จุดเล็กๆมันก็ไม่สามารถจะขยายผลได้ต่อไปจะมีผู้ร้ายอีกมากมายก่ายกองเข้ามาในประเทศไทยเพราะนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยหลับหูหลับตา
อืม ครับ ครับ
ตม.ตรวจคนเข้าเมืองช้าหน่อยที่สนามบินไอ้นักการเมืองก็โวยวายด่าตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
อืม อืม อืม
งั้นพอตม.ตรวจเร็วตรวจเร็วคุณภาพความรัดกุมในการตรวจสอบก็เสียไป
ครับ ฮะ
จะเอาอะไรล่ะได้อย่างเสียอย่าง การก่อวินาศกรรมด้วยอาวุธที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นก็จะเข้ามามากขึ้น
ครับ
อาวุธร้ายแรงเช่นอาวุธเคมีชีวรังสี
อืม
ก็อาจจะเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่ก็ได้อาวุธรังสีเคยเข้ามาแล้วในสมัยปี
ครับ
46 คนร้ายเนี่ยเอาสารซีเซียม137เข้ามา30 กิโล
ครับ
มันทำลายเป้าหมาย โดยการสร้างกัมมันตภาพรังสีอยู่ในพื้นที่
อืม
เข้าใจว่าจะมีอันปี 46 ก็คือปีที่มีการประชุมเอเปก
ครับ
ที่ฮัมบารีเตรียมจะวางระเบิดในกรุงเทพและถูกจับซะก่อนนะ
ฮะ ฮะ
นั้นอันนี้ก็นับเป็นอาวุธรังสีประเภทหนึ่งอาวุธเคมีชีวภาพล่ะ มันก็มีการใช้กันยกตัวอย่างไอ้แก๊สที่ไอ้พวกผู้ร้ายเสื้อแดงในปี
อืม
52 ที่ยึดรถแก๊สไปเตรียมจะระเบิด
ครับฮะ
ก็เป็นอาวุธอย่างหนึ่งที่มันจะแพร่หลายไป
ครับ
ส่วนอาวุธปกติอาวุธพื้นฐานเช่นระเบิดแสวงเครื่องนี่เจอกันเป็นประจำ
อืม
หรือว่าอะไรที่มันเป็นอาวุธได้ยกตัวอย่างอย่างที่บอสตันเนี่ยก็แค่ไอเด็กคนหนึ่งที่เรียนรู้เรื่องการทำระเบิดก็ทำได้แล้ว
อืมอืม
ประเทศไทยจะเผชิญพวกนี้มากขึ้นแต่เราไม่มีกลุ่มคนในสภา
ครับ อืม
ไม่มีกรรมาธิการชุดไหนศึกษาเรื่องนี้
ครับ
แต่ดันไปศึกษาเฉพาะภาคใต้ภาคใต้ภาคใต้
ฮะ ครับก็บอกว่าถ้าเกิดเปิด
ครับ
AEC ขึ้นมาแล้วเนี่ยปัญหาเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้น่าจะแก้ไขได้ดีขึ้น
ผมว่าน่าจะยิ่งหนักขึ้น เหตุผลที่ว่าการคมนาคมมันสะดวก
ฮะ
มีการเคลื่อนย้ายแรงงานและบุคลากรง่ายมากขึ้น
ครับ
เมื่อมีการเคลื่อนย้ายคนมากคนดีๆเข้ามามากคนชั่วๆก็เข้ามามาก
ฮะ
และปัจจุบันเนี่ยผู้ร้ายมันไม่ได้อยู่ของมันโดดเดี่ยวในกลุ่มเดียวมันเชื่อมโยงกับผู้ร้ายต่างชาติ
ครับ
เช่นในตะวันออกกลางก็ถ่ายทอดเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่ออะไรเข้ามาให้งั้นพอมีการเคลื่อนไหวคนมากยิ่งขึ้นเดินทางสะดวกขึ้น
อืม
มันก็จะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วผมไม่ทราบเหตุผลที่บอกว่าจะแก้ไขได้ง่ายขึ้นเพราะอะไรครับ
ก็เพราะว่าคือเขาบอกว่าทางพี่น้องอิสลามที่มีที่คือคนก่อเหตุเนี่ยก็เป็นพวกอิสลามแล้วก็ใช้เงื่อนไขของศาสนาเพื่อที่จะแบ่งแยกดินแดนเป็นตัวเป็นเงื่อนไขของการก่อเหตุแล้วก็รวมไปถึงเหมือนกับประวัติศาสตร์เก่าอะไรเงี้ยนะแต่พอมันถึงรวมกันแล้วเนี่ยเขาก็มองว่ามาเลเซียเอยพี่น้องทางฝ่าย อินโดนีเซียคือชาวมุสลิมด้วยกันที่อยู่ ในอาเซียนเนี่ยน่าจะทำให้ เหตุการณ์เหล่านี้เบาบางลง
คนมองอย่างนั้นเนี่ยเข้าใจมุสลิมเป็นอันหนึ่งเดียวกัน
ครับ
คืออิสลามคือมันเป็นมุสลิมเหมือนกันหมดไม่ใช่
อืม
แค่ใน5จังหวัดภาคใต้ ปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็สตูลกับสงขลา
ครับ
3จังหวัดนี้กับอีก2จังหวัดที่พูดถึงเนี่ยเป็นมุสลิมเหมือนกันแต่ว่าคนละพวกกัน
อืม
ใน3จังหวัดนั้นค่อนข้างจะก้าวร้าวรุนแรง
ครับ
กลุ่มสอนศาสนาที่ว่าดาวะจาก3จังหวัดเข้าไปในสตูลคนสตูลมุสลิมสตูลไม่รับ เพราะถือว่าคนละความคิดกันรุนแรง
อืม
ใน4อำเภอในจังหวัดสงขลาจะนะนาทวีเทพาสะบ้าย้อย
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีเหตุการณ์รุนแรงอยู่เพราะว่าถ้าเรามองแผนที่ว่าทำถึงใกล้ชิดกับ3จังหวัด
อืม
นี่มุสลิมในไม่ต้องเฉพาะในประเทศต่างๆมุสลิมภาคใต้มุสลิมภาคกลางเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ย ก็ยังความคิดไม่เหมือนกันเลย
ฮะ
แล้ว ในกลุ่มมุสลิมเองก็แตกแยกกันมากมายก่ายกองนิกายใหญ่ก็เป็น2นิกายที่เราทราบกันซุนนีกับชีอะห์อิสนาชาลี
ครับ
ถ้ามองนิกายใหญ่ลงไปก่อนนั้นก็คือ9นิกาย
ฮะ
ต่างคนต่างไม่ชอบกัน
ครับ
ซุนนีกับชีอะห์เนี่ยในตะวันออกกลางรบกันแต่ในเมืองไทยอยู่กันได้ด้วยดีใช้สุเหร่าร่วมกัน
อืม ครับ อ่า
นั้นคนที่จะมองว่ามุสลิมเป็นอันเดียวกันเนี่ยแค่นี้ก็มองผิดแล้ว
ครับ
นะและประการหนึ่งก็คือว่า ผู้ร้ายในนั้นไม่ใส่ความคิดเรื่องมุสลิมอย่างเดียว
อืม
ใส่ความคิดเรื่องมาลายูไปด้วย
ครับ
ที่ว่านักรบฟาตานีเนี่ย
อ่า
มันบอกคือกลายเป็น national เป็นชาติพันธุ์แล้วไม่ใช่ศาสนาแล้ว
อ่า ครับ
เพราะว่า ก็ขัดแย้งกับการต่อสู้ของอิสลามอิสลามเนี่ย ถ้ามองเรื่องศาสนาต่อสู้เพื่อศาสนาก็จะไปพบพระเจ้าได้อะไรนั้นแต่อิสลามจะไม่ส่งเสริมการต่อสู้เพื่อชาติพันธุ์ของตัวเองเช่นเฉพาะท้องถิ่นคนมาลายูเท่านั้นนะไม่ใช่
อืม ครับ อืมอืมอืม
ดังนั้นผู้ร้ายจึงพยายามจะลบเรื่องท้องถิ่นออกไป
ครับ
เวลาภาพที่ออกไปต่างประเทศเนี่ยจะมองดึงมุสลิมเข้ามาว่าฉันเป็นพวกเดียวกันนะเพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งเดียวกันดังนั้นที่บอกว่ามุสลิมจากต่างชาติจะเข้ามาทำให้พวกนี้มันเบาเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันคนละพวกคนละพันธุ์กัน
อืม ฮะ ครับ อืม ครับ
จะไปมองมุสลิมเป็นกลุ่มเดียวกันไม่ใช่ครับ
ฮะแต่ก็มองว่ามันสามารถจะ ช่วยให้สถานการณ์ต่างๆมันดูดีขึ้นเพราะว่าทั้งหนึ่งแล้วเนี่ยทุกคนก็จะต้องการให้เกิดความสงบเพราะจะได้ทำมาค้าขายกัน
ผู้ร้ายไม่ต้องการความสงบ
ครับ
ผู้ร้ายต้องการบรรลุถึงเป้าหมายที่ต้องการ
อืม
เป้าหมายที่ต้องการนั้นอาจจะเป็นเรื่องการแบ่งแยกเป็นรัฐอิสระเป้าหมายที่การอาจจะการก่อกวนเพื่อขายยาเสพติดเป้าหมายที่การอาจจะเป็นเพราะไอ้นักการเมืองชั่วหรือข้าราชการไม่ดีที่อยากให้เหตุการณ์มันวุ่นวายเข้าไป
ครับ ครับ
เพราะมันเป็นเหมือนหม้อใบใหญ่ ฉะนั้นเหตุการณ์จะยุติเราบอกว่าทุกคนต้องการความสงบเป็นไปไม่ได้
ครับ
ครับ
แล้วที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันรู้ข้อมูลความต้องการกันแล้วหรือยังว่าไอ้ที่ก่อเหตุทำให้เกิดคนตายทั้งประชาชนตายทหารตายข้าราชการตายเป้าหมายที่ไม่ใช่ฝ่ายก่อเหตุเนี่ยที่ตายกันเนี่ย เขาก่อเหตุเพราะ
ก็อย่างที่เราเรียนแล้วเราอย่าไปมองว่ามันเป็นเหมือนกับเนื้อสเต็ก
อืม
สเต็กก็คือเอาเนื้อมาปิ้งอย่างเดียวแต่นี่มันคือจับฉ่าย
อืมอืม อืม
มันทุกอย่างมันรวมกันมันมีเต้าหู้มีผักมีคะน้ามีอะไรอยู่ในหม้อนี้หมด
ครับ ฮะ
ยาเสพติดก็ใช่อย่างแยกดินแดงก็ใช่ของเถื่อนก็ใช่นักการเมืองขี้โกงก็ใช่ข้าราชการไม่ดีก็ใช่
ฮะ
เกลียดชังกันกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลก็ใช่ประวัติศาสตร์ทำให้เกลียดชังสยามก็ใช่
ฮะ
มาเลเซียแทรกแซงก็มี
ครับ
ต่างชาติมหาอำนาจแทรกแซงก็มีทั้งทางบวกต่างชาติในประเทศใหญ่ๆหรือว่าต่างชาติในแง่ผู้ร้าย
ฮะ
แล้วก็จุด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 อีกเห็นไหมครับว่านับได้ก็เป็นสิบสิบเหตุแล้ว
ครับฮะ
แต่ ผลดีที่เกิดขึ้นกับความวุ่นวายในปัจจุบันนี้ผู้ร้ายชอบใจผู้ร้ายยาเสพติดอย่างที่เราเรียนแล้วมันชอบใจ
อืม อืม
รัฐบาลก็มัวแต่วุ่นกับพวกนี้มันก็ขายยากันไปส่งใบกระท่อมออกไป
ครับ
รับยาเสพติดน้ำมันเถื่อนก็ออกเข้าไปออกมาติดสินบนข้าราชการบางคนบ้างที่ไม่ดี
อืม
ขายของกันไป
ครับ
แต่ว่าที่มันประกาศที่ชัดเจนที่เป็นองค์กรที่ไปเหตุผลที่ไปดึงต่างชาติมาก็เรื่องการแบ่งแยกดินแดนหาว่ารัฐสยามเข้าไปลุกรานอย่างที่เราทุกคนได้ยินได้ฟังกันมาแล้วครับ
ครับ อืม ฮะแต่ไอ้คำว่ารัฐคำว่าการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยถ้าตามรัฐสมัยใหม่หรือโลกสมัยใหม่ณเวลานี้เนี่ยมันเหมือนไม่มีน้ำหนักเลยเนี่ยเขายังใช้ตัวนี้อยู่ทำไม
คือเรื่อง borderless เนี่ยมันเป็น concept ของฝรั่งอย่างเช่นเรื่องสหภาพยุโรปใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าในเอเชียเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่ามีความระแวงกัน
อืม
ระหว่างประเทศ แน่ละในสุวรรณภูมิเนี่ยเราก็ เป็นเจ้าพ่อเหมือนกัน
อืม
ไอ้เขมรลาวเนี่ยก็เป็นลูกน้องเรามาก่อนนะพม่า ก็คู่ขี้กันไปมาเลเซียสิงคโปร์เป็นของเราในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเราไปถึงช่องแคบมะละกา อันนั้นก็คือประวัติศาสตร์ทีนี้พอเราไปเข้าไปนะไอ้คนที่ไอ้เจ้าครองผู้ครองนครต่างๆก็จะเดือดร้อนแต่พอมาในสมัยปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5มันยิ่งเดือดร้อนหนักเพราะว่าในอดีตเนี่ยเจ้าเมืองประเทศลาวก็ยังมีฐานะอยู่
ครับ
ก็มีผลประโยชน์อยู่แต่ว่าเพียงแต่ส่งบรรณาการให้สยามแต่พอสมัยรัชกาลที่ 5 ฐานะหมดไปเลย
อืม
ในประเทศไทยมีเจ้าวงเดียวคือ
จาก
ราชวงศ์จักรี
ครับ
เราไม่ยอมรับพวกเจ้าเมืองเหนือเจ้าเมืองใต้ทั้งหลายไม่ยอมรับนะฮะแต่ที่เราเรียกเจ้าเจ้าทั้งหลายเนี่ยเราเป็นการให้เกียรติเฉยๆนะ
ครับ
คำนำหน้าตามกฎหมายไม่ได้ นั้นเขาเสียอำนาจไปอำนาจทั้งด้านการเงินอำนาจทางการควบคุมคนก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาแล้ว
ครับ
แล้วก็กลุ่มคนที่ต้องการแบ่งแยกตัวเองออกจากความแตกต่างคนนี้ก็มีที่สำคัญก็คือว่ามันมีที่ว่าอาหรับสปริง
ครับ
ไอการตื่นตัวของผู้มุสลิมขึ้นมาแล้ว
อืม
แล้วมุสลิมก็เป็นศาสนาที่ ทุกคนยอมรับแล้วว่าในอนาคตจะเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลกเขากลืนคนอื่นๆไปเรื่อยๆแต่เหตุผลต่างๆนี้ก็จะกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้สามารถปลุกปั่น
ครับ
เด็กวัยรุ่น เด็กพวกนี้ไม่มีเหตุผล
อืม
เอาอาวุธเข้าไปด่ารัฐบาลเข้าไปก็แป๊บเดียวก็โกรธแล้ว
ครับ
และการฝึกให้ทำร้ายทารุณกรรมเนี่ยก็เริ่มต้นจากฝึกกับการทารุณสัตว์ก่อน
ครับ
ฆ่าไก่เชือดไก่บ้างดึงไก่ทรมานไก่บ้าง
อืม
พอใจคอเหี้ยมหาอำมหิตก็มาฆ่าคน
ครับ
มาทำร้ายคนครับ
ครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยข้อมูลของรัฐบาลไทยเนี่ยมีอยู่ระดับพอที่จะเอาไปใช้ออกแบบวางยุทธศาสตร์ในการที่ทำให้ภาคใต้สงบ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าการออกแบบตรงนั้นเนี่ยพอถึงเวลากระบวนการการออกแบบเพื่อวางยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย มันไม่ชัดเจนใช่ไหม
คือผมมองกระบวนการออกแบบเนี่ยคนที่ทำเนี่ยไม่เข้าใจในยุทธศาสตร์จริงสองก็คือว่าอิทธิพลของพวก สันติวิธีเนี่ยสูงเกินไป
อืม
ในสภาความมั่นคงพวกสันติวิธีจะมีผลมาก
ครับ
เพราะว่าใครพูดถึงเรื่องการพูดจากันด้วยสันติเนี่ยดูรู้สึกเป็นคนที่
ดูดี
มนุษยนิยมและดูดีฉันเป็นคนดีมากนะเหมือนเทวดาเลยแต่ที่จริงไม่ใช่
ครับ
ผู้ร้ายที่ติดอาวุธเนี่ย ต้องทำลายอย่างเดียวถ้ามันไม่ยอมวางอาวุธ
อืม ครับ
ไม่มีใครกล้าพูดถึงการทำลาย
ครับ
กำลังติดอาวุธของผู้ร้าย
อืม
ในขณะที่อเมริกาประกาศชัดเจนเขาครบทุกมิตินโยบายในการปราบปรามการก่อการร้ายของอเมริกามีแค่ง่าย4ข้อเท่านั้นเอง
ครับ
4D Defense ป้องกันตัวเองอย่าให้ผู้ร้ายมาทำอะไรได้
ครับ
กระทรวงศึกษาก็ไปสอนเด็กนักเรียนกระทรวงมหาดไทยก็ป้องกันคน
อืม
FBI ก็สอบไป
ครับ
Defense Deny Deny คือต่อต้านไม่ให้ผู้ร้ายมันเคลื่อนไหว มันจะไปทำนู่นทำนี่ติดต่อขอให้ใครช่วยไม่ได้ต้องไปบล็อกมันไว้ห้ามอย่าช่วยผู้ร้ายนะ
ครับ
Diminish ริดรอน ผู้ร้ายมีอยู่100คนริดมันเหลือทีละ5คน10คนไปเรื่อยๆสุดท้าย
ครับ
defeat ทำลาย
ครับ
นั่นอย่างที่ทำลายตาลีบันทำลายอะไรต่ออะไรเนี่ยมันครบทั้งการป้องกันตัวเองการรุกการทำลายให้มันจบลงไปแต่ของเราเราไม่พูดถึงการทำลาย
ครับ ครับ อืม
แม้แต่เรื่องการแก้ไขปัญหาที่หลายๆคนพูดกันว่าจะยึดนโยบายพระราโชบายเรื่อง
เข้าใจเข้าถึง
เข้า ใจเข้าถึงพัฒนา
ครับ
ถามว่า3นโยบายนี้ช่วยในการแก้ไขปัญหาได้ไหม ช่วยได้ส่วนหนึ่งก็คือแค่การป้องกัน
อืม
ไม่ให้ผู้ร้ายมีมากขึ้น
ครับ
แต่แก้ไขปัญหาไม่ได้ เพราะเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นนโยบายเชิงรับ
ครับ
อะไรล่ะที่ทำให้ผู้ร้ายมันหายไปอาวุธที่อยู่ในมือมัน300-400 กระบอกเนี่ย
คือ ครับ อืม
เอามาได้ยังไง
เอากลับมาได้ไง
ป้องกันไม่ให้เงินจากต่างชาติเข้าไปช่วยพวกมันจะทำยังไง
ครับ
มันไม่อยู่ใน3อันนี้
ครับ
แต่การที่อัญเชิญพระราโชบายมันเป็นส่วนหนึ่งจะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตรัสเรื่องการไปทำลายผู้ร้ายมันก็ไม่ได้
ไม่ได้ ครับ
พระองค์ก็พูดถึงเรื่องการป้องกัน
และ การพัฒนา
แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลมันจะต้องมองแล้วก็กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ใหญ่
ครับ อืม
ปรากฏยุทธศาสตร์ใหญ่ที่สมชเสนอสภาเมื่อปีก่อนผมไม่เห็นก็ไม่มี
อืม
เรื่องการทำลายกองกำลังติดอาวุธของผู้ร้าย
ครับ
ก็อ้างว่าโอ้ยไอการใช้กำลังนี่มันเรื่องของกรนซึ่งเป็นหน่วยรอง
ครับ
แต่ถ้าหากยุทธศาสตร์ใหญ่เนี่ยมันไม่มีไอ้หน่วยรองจะเอาโจทย์ที่ไหนไปทำล่ะ
ไม่มี เอา อา <laughs> ครับ
ก็นี่คือการที่มองเห็นว่าคนเขียนยุทธศาสตร์ไม่มีความรู้
ครับ
ครับ
ครับนี่คือสิ่งที่เพื่อที่จะคุยกันให้เห็นสถานการณ์ว่าแม้กระทั่งการเจรจาด้วยเปิดโต๊ะเจรจากันแล้วด้วยนัยยะทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราวางยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาในเชิงของกระบวนการที่เอาจริงเอาจังสร้างความมิติความเข้มแข็งให้กับรัฐไทยเราเชื่อว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นแก้ได้นั้นความอ่อนแอของรัฐบาลก็คือความอ่อนแอของฝ่ายการเมืองที่แสวง